แต่มีการรอยแกะรอยแงะมาแล้วเนี่ยตรงเนี้ย อาจจะแกะดูว่าคือหม้อแปลงอะไรนะครับลำโพง Klipsch นะครับผม Klipsch Ths Sixth นะครับผมเป็นลำโพง Active นะครับผมโอ้โหอุปกรณ์แน่นมากครับ แล้วตอนนี้นะ มี3ชั้นเลย 1 2 3นะครับ นี่ตรงนี้มีไฟมา30โวลต์ครับ แต่ว่าชุดย่อยไม่ออกครับผมโอ้โห มีต่อสายมาใหม่ด้วยครับทุกคน มีการ modify มาแล้วนะครับสวัสดีครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีลำโพง Klipsch นะครับผม Klipsch Ths Sixth นะครับผมเป็นลำโพง Active นะครับผม นี่นะฮะเป็นลำโพง Active คือรองรับ Bluetooth นะครับ USB นะฮะ แล้วก็รับสัญญาณดิจิตอลได้นะครับสำหรับ Klipsch Ths Sixth ก็มีลูกค้าจากทางกรุงเทพนะครับส่งมาซ่อมนะครับด้วยอาการบอกว่าเปิดใช้งานไม่ได้เลยนะครับผม ก็คือต่อไฟเข้าไปก็เงียบกริบนะครับผมก็มีส่งอุปกรณ์มาพ่วงมาด้วยนะทั้งรีโมทนะครับในถุงนี้ มีรีโมท ของ Klipsch นะครับแล้วก็ น่าจะเป็นสายพ่วงนะครับแล้วก็สาย AC plug นะครับ ส่งมาให้ครบเซตเลยนะครับผมทั้งตัวคู่ของลำโพง ลำโพง มีแต่ ตัวยากๆทั้งนั้นที่ส่งมานะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะพยายามซ่อมนะครับผมสำหรับตัวนี้เดี๋ยวเราจะไปชมด้านในกันนะครับเราจะมารื้อไปพร้อมกันนะก่อนอื่นนะขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ สำหรับ การซ่อมลำโพง Klipsch Ths Sixth ตัวนี้เดี๋ยวมาลุ้นกันว่า เป็นยังไงนะไปรับชมไปพร้อมกันเลยครับผม ไปลุยกันเลย ส่วนนี้ก็เป็นด้านหลังของตัวลำโพง Klipsch Ths Sixth นะครับผมก็จะมีชุดลำโพงไอตัวชุดขยายอยู่ที่ ตัวลำโพงตัวใดตัวหนึ่งนะตัวนี้นั่นเองส่วนตัวนี้เป็นแค่ ลำโพงนะครับ ก็จะมีสายต่อเนี่ยเชื่อมระหว่าง ตัวชุดขยายนะครับผม เข้ามากับตัวนี้ งั้นเราจะแกะเช็คตัวนี้ครับผม ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้ผมได้ถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวมาแกะดูข้างในนะครับ ว่าเป็นยังไงโอ้โหอุปกรณ์แน่นมากครับ แล้วตอนนี้นะ มี3ชั้นเลย 1 2 3นะครับชั้นล่างจะเป็นชุดจ่ายไฟโอ้โห มีต่อสายมาใหม่ด้วยครับทุกคน มีการ modify มาแล้วนะครับ ดูจากวงจรนะครับก็น่าจะมีการซ่อมมาแล้วฮะ จากสภาพนี้นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเรามาเช็คความเสียหายดูก่อนนะครับว่า เพราะว่าอาการนี้คือไฟมันไม่เข้านะครับผมก็คือเปิด สวิตช์ก็คือไม่มีอะไร ติดเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าด้านในเป็นยังไง ใช้มิเตอร์ตัวนี้นะครับ ไปที่ เดี๋ยวหาตัวช็อตตัวเสียก่อน ก่อนที่เราจะเสียบปลั๊ก ทุกครั้งเราจะหาตัวเสียตัวช็อตก่อนนะครับ เริ่มแรกคือตั้งมิเตอร์ไปที่ย่านวัด สารกึ่งตัวนำนะครับผมใช้มิเตอร์นี่แหละ คือถ้ามันช็อตก็จะติดๆเลยนะครับ
Okay.
ก็มีจุดวัดก็คือมีตัว C นะครับ ไดโอดนะครับ แล้วก็เหมือนจะมี MOSFET ด้วยนะครับผม เนี่ย ตรงนี้ก็มีรอยซ่อมมาแล้วเห็นไหมฮะ มาตรงนี้ หัวท้าย โอเคไม่ช็อต C ไม่ช็อตนะครับ MOSFET ยี่ทำไมเป็นอย่างนั้น ความต้านทานต่ำมากเลยนะครับ แรงดันตกคร่อมต่ำมากนะครับวัดขาเกตขาเด่นขาซอส ค่อนข้างต่ำนะครับผม ถ้าเป็นแบบนี้ก็ คิดว่า น่าจะไม่รอดนะนี่ต้องถอดแกะมาเช็คดูนะครับเพราะว่า ตัว supply เนี่ยเหมือนโดนซ่อมมาแล้วนะครับผม เดี๋ยวมาดูว่า เราจะ ปลุกชีพมันได้ไหมนะครับ ไฟจะออกให้เราหรือเปล่านะครับเครื่องจะใช้งานได้หรือเปล่านะไปลุ้นกันนะครับเพราะว่า เสียหายค่อนข้างเยอะนะ นี่ผมดูใกล้ๆเนี่ย นี่เห็นไหมจุดนี้ก็มีรอย บัดกรีมาแล้วนะครับ MOSFET เหมือนมีการเปลี่ยนมาแล้วนะครับ ตรงนี้ด้วย โอ้โหอุปกรณ์เยอะแยะมากมายเลยนะครับรุ่นนี้ อ่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันครับจะเป็นยังไงผลลัพธ์ที่ได้ จะรอดหรือไม่รอด มาติดตามชมกันครับ นี่นะครับผมได้ทำการแยกชิ้นส่วนของตัวบอร์ด Klipsch Ths Sixth ออกนะครับผมเพื่อให้แยกการทำงานให้ชัดเจนนะครับ คือมันมีอยู่3บอร์ดนะครับก็ทำงานหลักๆแยกกันเลยก็คือบอร์ดตัวนี้เป็นบอร์ดชุดจ่ายไฟ บอร์ดนี้เป็นบอร์ดขยายครับผม ส่วนตัวนี้เป็นบอร์ดรับ Input นะครับแล้วก็เป็นโมดูล Bluetooth ที่ตรงนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็ระบบก็ค่อนข้างซับซ้อนนะครับผมดูสิครับ อุปกรณ์นี่จัดเต็มมากนะครับ โมดูล Bluetooth ตัว MCU ควบคุมนะครับ อันนี้ ตัว DAC นะครับผม รับสัญญาณ Input ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Coax Optic Analog จัดเต็มมากสำหรับตัวนี้นะครับ ส่วนชุดขยายนี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะครับ คือแยกของแต่ละช่องไปเลยนะครับ1 2 วูฟเฟอร์ นะฮะ1ช่อง แล้วก็ อีกตู้หนึ่งนะผมสำหรับชุดขยาย แยกกันเลยครับผม ก็1 2 3 4มีอยู่4ชุดนะครับก็มีเบสแล้วก็แหลมนะครับ แยกกันขับของแต่ละตู้เลยนะครับ ก็ตรงนี้ก็จะมีจอยต่อที่ตรงนี้ นี่ speaker out ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมลองไล่เช็คดูชุดจ่ายไฟเนี่ยก็คือ มีอุปกรณ์ที่น่าสงสัยก็หลายตัวนะ ตัวนี้นะครับมีเป็นระบบ PFC นะครับ มี PFC ด้วยนะสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้เป็นหม้อแปลงชุดจ่ายไฟหลัก นะฮะจ่ายไฟย่อยนะครับแล้วก็ PFC บูตไฟให้เป็นไฟ 400 นะครับ แต่มีการลอยแกะลอยแงะมาแล้วเนี่ยตรงนี้ อาจจะแกะดูว่าคือหม้อแปลงอะไรนะครับ อุปกรณ์นะฮะก็จะมี MOSFET อยู่2ตัวตรงนี้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งตรงนี้นะครับ ฝั่งนี้ที่เราเห็นตรงนี้เป็นไดโอดนะครับผมไดโอด เรียงกระแสนะหรือว่า rectify นั่นเอง เดี๋ยวจะลอง เปลี่ยนอะไรแล้วก็ลองประกอบเข้าดูแล้วเรามาวัดไฟกันลองดูว่ามันควรจะได้เท่าไหร่กันแน่นะครับสำหรับตัว Klipsch Ths Sixth ตัวนี้นะฮะ มีให้ลุ้นตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นเครื่องไหนที่เข้ามานะครับ สุดๆทั้งนั้น โอเคเดี๋ยวเราไปลุ้นกันครับผมว่าผลลัพธ์จะเป็นยังไงนะครับ หลังจากที่เราซ่อมไฟนะครับเดี๋ยวมาวัดไฟกันให้ดูว่า ไฟปกติแล้วควรจะเป็นยังไงหลังจากที่เราซ่อมได้นะ ซ่อมไม่ได้ ไม่ต้องพูดถึงนะครับ ต้องรอลุ้นกันครับผมมันจะ work หรือเปล่า หลังจากที่ผมทำการแก้ไขนะฮะตัว บอร์ด power supply เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาทดลองวัดไฟดูนะฮะเราวัดไฟดูว่าไฟ มีจุดไหนบ้างนะครับที่มันโอเคหรือไม่โอเคนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับไฟตรงนี้นะครับ ได้315โวลต์นะครับ ส่วนตรงนี้ ได้ประมาณ 29-30 โวลต์นะครับ ไฟยังไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวตรงนี้บ้าง ซ็อกเก็ตเรายังไม่เสียบเพราะว่า เราต้องมั่นใจว่าไฟมันปกติไหมนะครับ เนี่ยนะครับไฟ ก็จะอยู่ประมาณ ตรงนี้นะประมาณ 30 โวลต์นะครับ ถือว่าโอเคนะฮะ ส่วนตรงนี้ ไฟ 3.3 โวลต์นะครับ โอเค เดี๋ยวลอง ประกอบเข้าดีๆ แล้วลอง เสียบซ็อกเก็ตแล้วไปลอง test ลองดูครับผมว่ามันจะมีจุดไหนจุด วงจรตัวอื่นเสียหายหรือเปล่านะครับ เพราะว่า อาการชุดจ่ายไฟเสียเนี่ยบางที มันเสียแบบมันหายไปเลยมันก็ดีนะ บางทีถ้าเราซ่อม แก้ไขไม่ดีนะครับ บางทีไฟจุดตรงเนี้ยจากเดิมที่ได้ค่าเท่านี้นะฮะ30 อาจจะได้เป็น 50 60 อะไรอย่างเงี้ย กลัวมันพังมากกว่าเดิมนะครับผม อันนี้เรา confirm ที่ชุดจ่ายไฟก่อน ต่อไปจะ confirm ที่ตัว วงจรแล้วครับผม เดี๋ยวจะ ดูว่ามันเป็นยังไง มันจะใช้งานได้หรือเปล่า อ่ะ ไปรับชมกันครับ เสียบปลั๊ก โอ้ อันตราย เดี๋ยวลองไปดูหน้าเครื่องกันดูครับผมว่ามันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์จะเป็นยังไง ลองเปิดสวิตช์ดูครับ ที่ มันจะใช้ได้นะครับทุกคน ดูซิว่าปุ่มพวกนี้มันคืออะไร อันนี้น่าจะเป็น volume นะครับ เป็นรูปลำโพง ส่วนตัวนี้ ช่อง รับสัญญาณนะครับ เอา control ได้แล้วครับ อ่ะเดี๋ยวเราประกอบดีๆนะ ประกอบด้านหลังเข้าดีๆ เดี๋ยวลองไป test ดูครับผมว่ามันจะ เป็นอย่างที่เราหวังหรือเปล่า ไปรอลุ้นกันครับ ตัวลำโพง Klipsch Ths Sixth ตัวนี้นะครับก็สามารถรองรับ นี่นะครับผม Digital In ก็คือจาก Optical แล้วก็ USB Audio คือจากคอมพิวเตอร์นะครับ เข้าตรงนี้ได้ มี Sub Out ด้วยนะครับ มี Aux ที่เป็น Analog นะฮะหรือ จะเป็นช่อง RCA นะครับ RCA สามารถเลือกได้ว่าจะเป็น phono หรือว่าเป็น Line นะครับ เลือกได้เลยนะครับ phono ไว้สำหรับ เล่นกับเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะครับ ช่องนี้นะครับเป็น Speaker Out เดี๋ยวเราจะต่อทุกอย่างเข้านะครับ แล้วก็ผมจะลองช่องสัญญาณดิจิตอลเข้านะครับผมก็เป็น Optical นะครับ เข้าช่องนี้ นะแล้วก็ Bluetooth นะครับ ข้อดีของเขาคือมี Bluetooth ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะต่อ Bluetooth กับดิจิตอลลอง test ลองดูครับผมว่ามันจะเสียงดีแค่ไหน ตอนนี้นะครับเราต่อทุกอย่างเข้า ครบเรียบร้อยนะ ทีนี้เดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันนะครับ นี่ตอนนี้ที่โหมด Bluetooth นะครับผม ทีนี้เดี๋ยวผมจะทดลอง Bluetooth นะครับผมว่ามันจะมีเสียงไหม อันนี้เชื่อมกับโทรศัพท์นะมองเห็นนะครับผม Bluetooth ก็จะขึ้นเป็น นี่นะครับ Klipsch Ths Sixth นะครับ เดี๋ยวลองเล่นดูครับผม ใช้ได้แล้วนะครับ อันนี้เสียงลดเร่งลดเสียง นะครับ
ชายในฝัน
หรือเราจะ
เงา
ปรับที่ตรงนี้ก็ได้นะครับผมที่รีโมทของเรา
ในน้ำลอยอยู่ใน อากาศ ด้วยความรักที่ไม่เอื้อมอา
เสียงดีมากครับทุกคน
แหวกสายทานไปไกลชิดเงา
ก็ เหมาะสมกับราคานะครับผม ตัวนี้ก็ราคาก็หลายตังค์อยู่นะครับผม
เขา เปลี่ยนรูปเงา ไม่ยอมหยุดนิ่ง ใจของคน ไหวกว่าทุกสิ่ง เปรียบปล่อยเมฆพกพันเพียงชั่วยาม
มิวเสียงนะครับ
คำบาง
ได้หมดเลยนะครับผมใช้งานปกติเลย
แต่คืนนี้
ทีนี้ เดี๋ยวผมจะลองเปลี่ยนโหมดนะครับผม
เมาไม่ได้ เพราะความ
เป็นโหมดดิจิตอลนะครับที่เราต่อสัญญาณ optical ไว้นะครับ
ยากเกินใจ
ปึ๊บ เป็นดิจิตอลนะครับ นี่เห็นไหมฮะ
I'm ready for
การตัดสัญญาณตัดได้เร็วมากนะครับผม ก็คือเลือกสัญญาณช่องนี้อ่านสามารถ decode เข้าได้เร็วมากนะครับผม
Let the stormy clouds chase everyone from the place. Come on with the rain. I'm a smile
โอเคใช้ได้ดีเลยครับผม
I've walked down the lane.
เดี๋ยวกลับไปโหมด Bluetooth นะกดที่รีโมทก็เด้งไปเลยครับผม
น้ำค้างพราง
นี่นะครับผม นี่สุดยอดมากครับผม โอเค
คลาย
สำหรับ Klipsch Ths Sixth ตัวนี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วครับทุกคนนะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับผม ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือพี่ๆท่านไหนนะเพื่อนๆสมาชิกท่านไหนลำโพงมีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นลำโพง Klipsch แบบนี้หรือว่า ยี่ห้ออื่น JBL หรือว่า อีกหลายๆแบรนด์นะครับผม จะเป็นลำโพง Portable แบบนี้ Bluetooth Active Speaker นะครับ สามารถ ตรวจเช็คได้นะครับผม ส่งให้เราตรวจเช็คได้ หรือ จะติดต่อจองคิว ก็ติดต่อจองคิวตามช่องทางนี้ได้เลยนะครับผม ช่วงนี้คิวงานจะแน่นหน่อยนะครับผม ติดต่อได้ทั้ง 2 ช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง Facebook ช่องทาง ไลน์ นะ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้เพียงพอเท่านี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ